โอ้คุณดู Hi ทุกคนสรุปว่าเรายังไม่ตรงกับที่พักนะคะ ก็เปลี่ยนแผนเมื่อวานที่เราจะมาหาดนางทองแต่ว่าไม่ได้มานะคะ สรุปก็มาวันนี้เลย เพราะว่าเป็นทางผ่านพอดีนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีหาดทรายสีดำไปดูกันว่าวันนี้จะมีหรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้มีตลอดทุกวัน จะได้เห็นหาดทรายสีดำหรือไม่ แสงสวยมากเลยอันนี้คือแดดที่เราหวังไว้เมื่อวานนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้แก้ตัวได้ ตรงนี้ชมพระอาทิตย์ตกสวยมาก โอ้ โอ้ ใช่ไหมใช่ไหม
หาดนางทองแห่งนี้นะคะ เป็นอีกจุดไฮไลท์ของเขาหลักเลยค่ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นหาดทรายดำหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลก หาดทรายที่เป็นสีดำนี้นะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันคือแร่ดีบุกค่ะ ที่เมื่อก่อนนะคะอำเภอตะกั่วป่าแห่งนี้ เคยทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ดีบุกมาก่อน ก็เลยมีแร่สีดำนี้ปะปนมากับน้ำทะเล แล้วก็ซัดขึ้นมาบนฝั่งให้เราได้เห็นกัน แต่ช่วงที่กิ๊กมานะคะ มันจะไม่ค่อยดำเท่าไหร่ค่ะ จริงๆ เขาบอกว่าถ้าเป็นช่วงเดือนตุลาคม มันก็จะดำแล้วก็เห็นชัดกว่านี้ค่ะ
เนี่ย ใช่
ถึงแม้ว่าจะไม่มีหาดทรายดำให้เห็นกันชัดๆนะคะ แต่ตรงจุดนี้เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยไม่แพ้กับที่อื่นเลยค่ะ บรรยากาศชิลมาก กิ๊กกับคอปเตอร์อยู่กันจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้ากันเลย พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว หาที่นั่งชิลๆกันสักหน่อยนะคะ